ใช่เหรอ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราอีกครั้งนะคะ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ โอ้โหหนุ่มหล่อของเรา ได้เดินในรอบ
1 เดือนครับ
น่าจะ 1 เดือนครึ่งเดือนที่เราไปเนาะ
เพราะว่าก่อนนั้นก็ไม่ได้เดินแล้วครับ
ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้เดินบ่
ก็ในช่วงที่เขามีอาการในช่วงที่ตกมันก่อนนะครับ
เราก็เลยพักเนาะ
เราเลยพักนะครับก็กำลังพาเดินนะครับวันนี้ หลังจากมาจากเที่ยว ที่อะไรนะ
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรานะครับฉะเชิงเทรา
หล่อมากพี่แซมค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ หนุ่มหล่อนะคะ พระเอกของเราแซมสั้น ขวัญ เมือง <laughs> ตอนนี้พาพี่แซมเดินก่อนนะคะ
เพราะว่าพี่ขวัญนี่ขวัญเต้ยเกียร์ประจำ
เพราะว่าพี่ขวัญนี่ขวัญเตยยังพาออกงานบ้างได้เดินบ้างแต่ว่าพี่แซมนี้ไม่ได้ออกเลยนะคะในช่วงที่เราไม่อยู่
ต้องรอควานเดียวนะครับต้องรอควานเดียว
ต้องรอ ลูกพี่มา ขวัญเตยไม่กล้าที่จะพาพี่แซมออกมานะคะ
นานทีครับนานที
โอ้อันนู้นใครนุ่น จอยบอก มาแล้ว
เป็นไรยิ้มจ้า
<laughs> โอ้วิวบรรยากาศธรรมชาตินะคะช่วงนี้ใครอยากมาเที่ยวบ้านช้างก็เชิญนะคะนี่เอ้า ทำไมหลุดสัญญาณเน็ตเราหลุดออกจาก Wi-Fi มา หล่อสุดๆก็ขอบพี่วัน นี่ใครอยากจะมานั่งช้างชมธรรมโอ้ทำไมสัญญาณของเรา หลุด
ได้จ้า
อากาศเย็นๆนะคะ ลมพัดเย็นๆทัวร์ช้างชมบรรยากาศรอบ
ควานหล่อๆนะครับ
หมู่บ้านช้างนะคะ
เดินไม่ค่อยออกวันนี้
เย่พี่เซม ได้เดินเล่นแล้วฮะ
เดินไม่ค่อยออกเท่าไหร่
เดินไม่ค่อยออกเพราะว่านานเนาะไม่ค่อยได้เดินนะคะก็
แต่ว่าอ้วนมากนะครับข้างบนยังอ้วนอึดอยู่
อ้วนมาก ก็จะได้ยืดเส้นก็ขามันเส้นยึดเนาะ
ขาจัง
ขาจัง โอ้ยเขาทำอะไรตรงนี้
ลูกช้าง
จอยบ่จอยขาหลังบ่
ใช่ขาหลัง
โอ้จอยกำลังเข้าโรงเรียนฝึกวิชาอยู่นะเมื่อกี้ เห็นยกล้อ action อะไรนู่น เข้าไปด้านในแล้วค่ะนนจอย นี่ก็จะเป็นซอยบ้านจอยนะคะ สวัสดีค่ะหล่อค่ะขอบคุณค่ะคุณบัวชมพูนะคะ วันนี้พี่เล็กไปแห่ที่วัดหลวงพ่อโสธรวันที่ พี่เปิ้ลนาคอนพาลูกชายไปแข่งเจ็ตสกีวัดหลวงพ่อโสธรด้วยครับโอ้ สงสัยเราคงไม่เห็นนะคะได้ยินแต่เสียงเรือ
บอกว่าไปว่าจะพาพี่แซมไปเที่ยววัดสมานบ้างนะครับ
โอ้อนาคตนะคะแม่ๆอย่าลืมนะคะถ้าพี่แซมไป จะมีใครแวะไปหาพี่แซมบ้างไหมเนาะวัดสมานนี่
ต่อไป15 วันก็พอครับ
เราอาจจะลาไป15 วันนะคะเพราะว่าทางโครงการนี้ก็ให้ลา
ได้15 วัน
ได้15 วันนะคะ อาจจะลาพาพี่แซมไปบ้าง เพราะพ่อพายหนุ่มเสกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่แซมไปบ้างนะคะจะมีแม่ๆ มาเยี่ยมมายามมาถ่ายภาพกับพี่แซมหรือเปล่านะคะ
บ้างไหมเนาะ
<laughs> ขอเสียงหน่อยนะคะขอเสียงหน่อยค่ะอยากให้พี่แซมไปนะคะ เม้นมาได้เลยนะคะ หนุ่มรูปหล่อๆลองเข้าไปดู ที่ช่องของพี่เปิ้ลนครครับโอ้ เอา มาแล้วครับตัวป่วนของเรา
บูกระโดดมาแล้ว
<laughs> รอบนี้ไม่ขี่จักรยานคันน้อยแล้วนะคะ ไปนอนเฝ้าคุณแม่เจ้าของปางอนุญาตไหมอ๋อ <laughs> ได้ค่ะพี่วันได้
อนุญาตทุกเวลาครับ
ไปกางเต็นท์ปิกนิกนอนด้วยกันก็ได้ เอา
กำลังมาฮอต
มาแล้วครับมาแล้วครับ หมูก็อยากมาด้วยเขาให้เดินออกกำลังกายตัวเองขี่จักรยาน
หมูแบนทำไมไม่เดิน
เอ้ยยังแต่อืดขึ้นอืดขึ้นเนอะ โอ้เสียแรงเปล่าๆ
โอ้ย
<laughs> เดินทำไมเนาะเสียแรงเปล่าๆเขาว่า ไปหาพี่แซมแน่นอนค่ะคุณนิรนาม สวัสดีครับพี่เล็กพี่พาสวัสดีครับคุณนัทนอดามโอ้โห เท่
โอ้ยไม่คิดว่าจะมีลูกขี้เหร่อย่างนี้นะครับ
ไม่คิดว่าหมูแบนของเรามันจะ อืดลืดอืดลืด
อืดลืด
เขาเรียกว่าอืดลืด เอาลบรถวะ โอ้ถ้าแม่อยู่กินไม่เยอะเขาว่าแต่นี้พอดีว่าเป็นช่วงกักตัว มีขนมส่งให้กิน มันก็เลยอืดใช่ไหม เออ เนี่ยอ้อมเนี่ยแหละ
เอ๊ะเดินจะเนี่ยหรอก
อ้อมไปนู่นทางนู่นก็เข้าบ้านเลย โอ้โห ดูครับรถหมูนี่เข้ากันหรือเปล่า โอ้น้อมไปทางบ้านบัวบานนั่นเด้ ไปเที่ยวซุ้มเขียวเปล่าครับโอ้ ครับ
นั่งได้สองคนได้แม่กับลูก
โอ้ยแต่มันยางมันอาจจะรับน้ำหนักไม่ได้ ขนาดของพี่เพนตอนนี้ไม่รู้มีปัญหาอะไรอ่ะ
แบตเตอรี่ชาร์จไม่เข้าครับ
ชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จไม่เข้าไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะจักรยาน ของพี่เพน ไม่รู้พี่เซมไม่มีอาการที่จะตกมันแล้วใช่ไหมไม่มีค่ะไม่มี
ไม่ตกครับแต่อ้วนนี่นะครับ
แต่ว่าอ้วนนะคะแล้วเราต้อง ก็ดูอาการกันไปค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับไม่ตกหรอก
โอ้ดู ตะวันทำไมเย็นแล้วยังนอนนะคะนุ่น
ตะวันยังไม่ขึ้นครับ
ตะวันยังไม่ขึ้น <laughs> ตะวันนอนอยู่ตะวันยังไม่ขึ้น ดูรถด้วยเด้อ วันนี้ดูเด็กๆมีความสุขมากนะคะพ่อแม่กลับมาแล้วค่ะ นี่พาเอาเชือกไหน ไปงานช้างอ๋อ ต้องพี่ขวัญค่ะพี่ขวัญเพราะว่าถ้าเข้าการแสดงต้องพี่ขวัญนะคะ
ค่ากระเป๋ากระบาดเนี่ย มันเป็นงานไอ้ทุกวัดเนาะ ทุกวัดตัวอย่าง วัดประมาณวัดไงเนาะ
สวัสดียามเย็นค่ะสวัสดีค่ะคุณปรีชานะคะ ฮะ
เอาเขาก็มาสมันละ3-4 เดือนหมดละ
<laughs> กับเขาระยะยาวเด้
ต่อระยะยาวก็ได้อยู่
มาบันไดช่วงแรกๆนั่นแหละ โอ้ เราเดินเนี่ยสองควานของเราก็ ไปตัดหญ้ากันค่ะนน ไปแบกหญ้า <laughs> นนลูกพี่ควานออสก็ตาม หรือว่าจะมีคอนเทนต์อะไรกันหรือเปล่านะคะโอ้นึกว่าจะไปด้วยกัน
ไปยืนซื้อเนาะคนยางมากกับไพ่ไปยืนซื้อนะครับ คนเรามันบ่ได้ไปหาคนยากมันก็คนมา เขาไปเนาะ
โอ้ มีบริการเสริมหญ้าให้ด้วยค่ะ เดินด้วย อันนี้เป็นพลายสงกรานต์นะคะพี่ชายบัวบาน สวัสดีค่ะน้องพาวพี่เล็กสวัสดีค่ะคุณยาต้อยนะคะ ไม่รู้ว่างานช้างปีนี้จะได้ดูพี่ขวัญกับพ่อเสกชนช้างกันหรือเปล่า ต้องดูว่าจะเป็นเชือกไหนคะแต่ที่แน่ๆ มีพ่อมหาทองคำนะพ่อเสก พี่ขวัญ ต้องดูว่าเขาจะเลือกคู่ไหน ส่วนมากเขาจะอยากได้คู่ พ่อมหาทองคำกับพ่อเสกนะพ่อชนและสมจริง ต้องดูว่า สองเชือกนี้จะเข้ากันแบบไหน เพราะว่าแต่ละเชือกก็งายาวนะคะ ทั้งหนุ่มเสกก็งายาว ทั้งพ่อมหาทองคำก็งายาว การที่จะเข้าชนกันก็จะเข้ายากลำบากนะคะ ต้องดูค่ะต้องดูวันซ้อมว่าจะ เป็นเชือกไหนวะ เก็บหมดเลย โอ้คิดถึงวัสมานหรือเปล่าคิดถึงค่ะคิดถึงบรรยากาศการทำงานเลยค่ะ วันนี้มาอยู่บ้านแล้วรู้สึกว่าเงียบๆรถเด้อขี่กลับนี่ ขี่แต่ข้างเดียวพอ กาแฟมาด้วยเหรอกาแฟ ไม่ได้มาค่ะวันนี้กาแฟ นี่แอบข้างทางนี่อย่าไปอยู่กลางทางวะเนาะ
หายไปหลายวันไป
กาแฟไม่ติดสงสัยกาแฟไม่รู้ค่ะ ค่อยๆค่อยๆ <laughs> ปีที่แล้วไม่ฟินเลยค่ะอ๋อต้องรอดูปีนี้ค่ะ จะเป็นยังไง จะได้ช้างชนเชือกไหนคู่ไหนนะคะ ที่แน่ๆก็คือ หนึ่งเชือกก็คือพ่อมหานะคะ พ่อมหานี่คือแน่นอนอยู่แล้ว อีกเชือกต้องดูว่าจะเป็น พ่อหนุ่มเสกหรือพี่ขวัญนะคะ เพราะว่าคุณปู่ก็ ถ้าจะให้ฟันดาบก็ เหนื่อยค่ะการฟันดาบยุทธหัตถีนี่ต้องเหนื่อยต้องใช้พละกำลังเยอะนะคะ แล้วก็ทองคำและก็พ่อเสกก็งายาวทั้งสองเชือก การเข้าแบบ ชนกันก็ยาก แต่ต้องดูค่ะหรือบางที อาจจะเปลี่ยนควานพ่อหนุ่มเสก เป็นควานเล็กก็ต้องรอติดตามนะคะ
โอ้ยสงสารเมียว่ะ ผัวเอาเปรียบเมียอย่าง
เออเนาะหัวหน้า
สงสารพวกเมียเลย
<laughs> ให้เมียเดินแล้วก็บ่นอะไรไม่รู้อยู่คนเดียวใช่ไหม ฝนตกหนักมากเลยครับทางใต้อ๋ออยู่นี่เมื่อกี้นะคะ ฝนตกโปรยๆลินๆนะคะ โอ้นี่ เช้า วันหลังอย่าลืมเด้อที่แม่ FC เขาฝากคะแนนมาให้ บ้านดาวกับบ้าน บัวบาน วันนี้ลืมไม่ได้สะพายกระเป๋ามานะคะ เดี๋ยววันหลังจะจัดการให้นะคะ มีฝากคะแนนมาให้หมูดาวบัวบาน แล้วก็ใครอีก เขียนไว้อยู่ เดี๋ยวบริหารให้นะคะ
กำลังมาถึงตอนเช้าครับ
กำลังมาถึงก็เลยตอนนี้ยังคิดอะไรไม่ออกสมองยังไม่ได้จูน <laughs> อื้อตื้ออยู่ แล้วก็เรื่องแหวนหางช้างด้วยนะคะเดี๋ยวจะจัดการให้นะคะท่านใดที่แบบว่า ตกค้าง บางทีอาจจะตกหล่น เดี๋ยว ยังไงก็ทักมาด้วยนะคะท่านใดที่ตกหล่นอยู่ จะรีบจัดการให้นะคะ เพราะว่าสมองช่วงนี้รู้สึกว่าเลอะเลอะเลือนเลือนแล้ว
ทำอะไรไม่ได้
จำอะไรไม่ได้
อันนี้ใคร
<laughs> ใครเหรอ
ใครอะ
ชื่ออะไร อ๋อ
รักดินโกน
ฮะ
รักที่โกน
แซมของเรานานนะคะช่วงพฤศจิกาเราก็ ผูกพี่แซมไว้ตั้งแต่เริ่มพฤศจิกาเลยเนาะไม่ใช่ครึ่งเดือนแล้วสิ มันจะเป็นเดือนละ หลังปีใหม่ลาโครงการไปวัดสมานเลยครับโอ้ คิดว่าอย่างนั้นแหละค่ะรอดูสถานการณ์นะคะ ถ้าเราไม่มีงานแห่เลยนะคะเราไม่มีงานแห่เลยเราก็อาจจะลาไปนะคะ ให้ควานเต้ยขับรถไปส่งไว้ อย่าลืมเด้อพี่เล็กลงส่งไลน์ให้ผมดูนะ คุยกันไว้โอ้ส่งไลน์อะไรเนาะ เมื่อวานอยู่วัดสมานวันนี้อยู่บ้านเป็นอะไรที่พูดไม่ถูกใช่ค่ะ รู้สึกว่าเหมือนขาดอะไรค่ะพี่นวลวันนี้ ทุกวันจะได้ไปออกไปทำงานนะคะวันนี้มันรู้สึก เงาเงา ทุกวันเดินไปก็อ๋อลอดท้องช้างถ่ายรูปกับช้างนะคะมันชินแล้วค่ะมันชิน วันนี้รู้สึกว่าไม่ได้ทำงาน วันนี้เหมือนคน <laughs> คืออยู่ <laughs> อันนี้ก็เหมือนแบบว่า เหมือนคนไม่ได้ทำงานค่ะอาการเหมือนเพลียๆแต่ถ้าได้ทำทุกวัน เหมือนอยู่ที่วัดสมานแล้วก็ เหมือนกระปรี้กระเป๋า
อยู่นี่เหมือนคนป่วยนะ
มาอยู่นี่เหมือนคนป่วยเลยมาอยู่วันเดียวเนี่ย อยู่ทางโน้นเขาก็คงคิดถึงเราเหมือนกันเนาะ
เราก็ยังไม่คิดเหมือนกันนะ
เขาก็ยังไม่ชิน <laughs> เพราะว่าเราไปก็คึกคักเนาะ
ใหม่เอ้าตอนมาทำไมงาน
เออ
พอตอนมาอีกครั้งทำไมงานทุกตัด
สมมติเนาะสมมติเราไปรอบที่สองนะคะสมมติว่า พ่อเสกไม่ได้ไปเนาะรอบสองนี้เราจะพา พี่แซมไปเนาะ แม่ค้าแม่ขายในวัดสมานน่าจะแปลกใจเนาะ อ่ะรอบก่อนงายาวเนาะ รอบนี้ทำไมตัดงา ควานก็คนนี้นะจำได้เนาะ ต้องมีคนถามนะคะเพราะว่าพ่อเสกกับพี่แซมนี่ หน้าตาจะคล้ายกัน วัดคึกคักมากแต่กลับบ้านแล้วเงียบหูใช่ค่ะเงียบ ไม่ได้ยินเสียงเพลง อะไรนะ วัดสมานนะคะ
ว่างบ่น้ออาย
ไปวัดสมานวะ <laughs> ฟังทุกวันนะคะ โอ้เดินหอบนะคะวันนี้ อยู่นู่นก็เดินเหมือนกันนะคะเดินจาก ที่พักไปตรงที่ทำงาน
เดินไปได้ตังค์นะครับ
แต่อันนั้นเดินได้ปังได้ตังค์ใช่ไหม พี่เซมรอถ้าพี่พามาถึง จะพาเชือกไหนมาผมก็ไปหาครับผมโอ้ค่ะคุณนัทนอดำ โอ้ หมูไปรออยู่นู่นแล้วครับ
มายังไม่แวะเราอีกมา
<laughs> หมูอยากแวะซุ้มเขียวนะคะ นู่น สาวนาโนโชว์แล้วนู่น
นานุ
นาโนนาโน
โอ้ยเอาเปรียบแม่เมื่อคืนนี้
เออ ให้แม่เดินตัวเองนะขับรถ โอ้รถก็เข้ากันเหลือเกินรู้สึกจะกลมกลืนมากเลยรถคันนี้นุ่นอี มีปิกปิกด้วย อะไรครับ ไฟเลี้ยวหรือเปล่า ไหน ก็ได้สตาร์ทมัน
นี้ตรงนี้
เออโอ้ไม่ใช่ป่ะเปิดดูสิ ไฟต่ำไฟสูงหรือเปล่าเปิด
ไม่ใช่ไฟต่ำไฟสูง
อ๋อกดอีกสิกดอีกสิ
ไฟต่ำไฟสูงอยู่ตรงนี้
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน ไม่คำโฆษณาค่ะสวัสดีน้องพักค่ะควานเล็กค่ะสวัสดีค่ะคุณสมพร
นะคะไงโอ้จะกดจราจรแล้ว
เหรอ
ตอนงานจะไปทางนี้งานก็กดไฟเลี้ยว
สนุกแหละดูท่ารถคันใหม่โมแบรนด์ค่ะ ชอบถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากเลยครับขอบคุณครับ
โอ้นั่นๆถูกใจมากเลยครับจะเข้าป่า
เข้าป่า
พอหมูแบรนด์ได้รถคันใหม่มาของพี่แพน น็อกเลย <laughs> ของพี่แพนชาร์จไม่เข้านะไม่รู้เป็นอะไร
พี่เต้ยบอกว่า
ใครพอมีความรู้นะคะ มันเป็นที่อะไร เต้ยบอกว่าอะไร
พี่เต้บอกว่าซ่อม2 ครั้งแล้ว
เออ รอบก่อนนั้นยางรั่วนะคะยางไปซ่อมแล้ว ซ่อมยางเสร็จแล้วกลับมาแล้วชาร์จไม่เข้า ไหนเปิดไฟเลี้ยวสิ อ่ะเปิดละ
นี่ครับ
เอาเลี้ยวอ่ะ โอ้โหเปิดไฟเลี้ยวแล้วครับ
นี่เราก็ให้ไปทางนี้อีก
เออ
เข้าป่าแล้วก็พดเลย
<laughs> ถ้าพี่แซมหรือพี่ขวัญนวัสมานอย่าลืม พงน้องวาวามาด้วยนะคะโอ้ น้องวาวาน่าจะย่างอยู่นะคะ
ไงน้องพี่
เพราะถ้าวาวาไปต้องมีควานไปช่วยด้วย วาวาของเราก็ใช่ย่อยนะคะ ไม่ได้นิ่งเหมือนน้อง
ดื้อ
เจ้าขุนนะคะนี่กล้วยก็เริ่มจะแก่แล้วนี่
แล้วคนมาตัดเลยไหม
ยังให้มันแก่ให้มันสุกคาต้นเลย จะได้หวานหวาน คิดถึงจังค่ะคิดถึงเช่นกันอยากให้มาอีกจังถ้ามีโอกาสนะคะ
ถ้ามีโอกาสมึงจะไปด้วย
ไปแน่นอนค่ะ ฮะ
ถ้ามีโอกาสมึงจะไปด้วย
โอ้ยหมูไปไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจะเดินไม่ได้ของกินเยอะโพด <laughs> ถ้ามีโอกาสหมูจะไปด้วยนะคะ
หมูต้องไปให้ได้
หมูจะไปทำอะไรครับ
หมูจะไปช่วยแม่
โอ้หมูจะไปช่วยแม่ ช่วยทำอะไรช่วยกิน
ไม่ใช่ช่วยทำงาน
โอ้หมูบอกว่าจะไปช่วยทำงานด้วยนะคะ ถ้าไปวัดสมานอีก เราเกรงว่าถ้าหมูไปเนี่ยจะเดินไม่ได้นะคะ เพราะว่าของกินเยอะจริงๆ ของกินเยอะหมูแดงของกินเยอะขนาดเนี่ยขนาดหมูแดงไม่ได้ไปของกินยังฝากมาถึงบ้านเยอะแยะเลย หมูจะไปยืนกินเนาะ <laughs> สงสัยได้พุงแตกแน่นอนเลยค่ะ มาเดี๋ยวเลี้ยงโอ้มีแต่คนจะเลี้ยงทำยังไงดี <laughs> พี่แซมรออ่ะดูค่ะดูงาขาวจั่วเลยตัวก็ดำ เผือกข้างหน้านี่กำลังจะเริ่มออกนะคะนี่ รอมากค่ะรอมาก <sighs> โอ้ มีหอบเหมือนกันนะคะเดินรอบเล็กๆนะคะนี่ ตอนไปเดินค่ะ แต่กลับไม่รู้ค่ะโอ้ <laughs> ตกมันไหมไม่ตกมันค่ะไม่ตกมันนะคะอาการปกติเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเดือนพฤศจิกาเป็นช่วงของเขาเราก็เลยต้อง ปลอดภัยระวังนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็เมนูพิเศษนะคะ ท่านใด อยากจะมาร่วม อะไรนะ ไปอะไรนะ
รวมด้วยช่วยกัน
ไปอะไร ไปย่างกุ้ง <laughs> ไปย่างกุ้งแต่รู้สึกว่าเรานี่หลายมื้อหลายเพลาแล้วเนาะตั้งแต่
ไปย่างกุ้ง ประเทศ เราย่างกุ้งไม่หิวแล้วนะ กุ้งย่าง
<laughs> ไปฉะเชิงเทรากินแต่กุ้งแล้วจนจะเบื่อกุ้งแล้วตอนนี้
นี่ดำเรียบเลยครับวันนี้
อ๋อดีแล้วจ้าระวังนิดนึงใช่ค่ะระวังค่ะ อ่ะ
ว่า
ครับ
สองควานก็ไม่กล้าเข้าเอาออกนะครับ
อะไร ไปย่างกุ้ง
งานจะชนกันอีกแล้วครับนี่
เมืองกุ้งนะพี่ปาใช่ค่ะ ฉะเชิงเทราเมืองกุ้งเลยเรากินตั้งแต่วันเราไปเนาะคุณแม่ก็ซื้อกุ้งมาให้กินเนาะ จนวันจะกลับก็กินกุ้งอีกค่ะมาถึงก็ฝากกุ้งมาให้กินอีกนะคะนี่ เย็นนี้ก็จะให้เด็กๆค่ะทั้งพี่แพรทั้งหมูแบรนด์นะคะย่างกุ้งทั้งสองควาน สองควานจะอยู่ไหมวันนี้บอกหรือยัง
บอกแล้วแต่ว่าความจริงว่าเมื่อคืนใน
จะหนัก
คืนเลี้ยงข้อต่อหนักครับ
โอ้ FC ควันเล็กครับโอ้งามครับขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะอ้าวเดี๋ยวไลฟ์เรายาวพอสมควรเดี๋ยวขอตัวไป ก่อไฟย่างกุ้งให้เด็กๆก่อนนะคะยังไม่ได้หา อะไรนะน้ำจิ้มเลย ขอตัวก่อนนะคะแม่ปางช้างคิดถึงแย่โอคิดถึงค่ะโทรมาใช่ไหมวันนี้ โทรมาแล้วนะคะ อ่ะฝากช่องเลยค่ะจันยง
ฝากช่องนะครับปลายเซมสันขวัญเมืองนะครับ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับสวัสดีครับคุณก้าบาท
สวัสดีค่ะเจอกันไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาพี่ขวัญเดินนะครับ ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ